ปลาทีลา ปลาทีลา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hotel Sierra Six Zulu India Quebec สุทธิพงศ์วิดีโอนะครับ เสียงพิณที่ได้ยินได้ฟังเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการฝึกนะครับ ก็ซื้อพิณมาฝึกมาหัดเล่นอยู่ ก็เป็นการฝึกดีดพิณนะครับ ยังไม่เก่ง เพิ่งจะเริ่มต้นดีดพิณ เสียงไม่ไพเราะเสนาะหูก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครูบาอาจารย์ก็ได้จาก YouTube นี่แหละครับ เป็นผู้ช่วยสอน ช่วยฝึกสอนช่วยแนะนำ ขอบคุณทุกท่าน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่องช่อง Hotel Sierra Six Zulu India Quebec สุทธิพงศ์วิดีโอ สำหรับคลิปการเพาะเลี้ยงเขียดก็ทำไว้เยอะนะครับในช่อง YouTube ช่วงนี้หน้าฝนเขียดที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ เขียดที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาตามธรรมชาติ อายุหนึ่งเดือนนี่ก็ตัวโตมากเลยนะครับเนี่ย เพราะว่า แหล่งอาหารเขาอุดมสมบูรณ์นะครับ ตามท้องไร่ท้องนา แหล่งอาหารจะอุดมสมบูรณ์กว่า ซึ่งถ้าเราเลี้ยงในพื้นที่ มีจำกัดนะครับ อาหารก็มีไม่เพียงพอ เขียดก็เลยตัว โตไม่ได้ขนาด ถ้าเทียบกับเขียดที่อยู่ตามธรรมชาติแล้ว เขียดตามธรรมชาติ จะตัวโตเร็วกว่านะครับ อาหารของเขียดก็จะเป็นพวกแมลงนะครับ ตัวเล็กๆ เป็นแมลงทุกชนิดนะครับ ประเภทจิ้งหรีด ตั๊กแตน ไส้เดือน เป็นพวกมดนะครับ มดตัวเล็กๆ ที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนา หรือว่าเป็นปลาตัวเล็กๆนะครับ ตามธรรมชาติของเขียดแล้วจะกินอาหารที่เป็นสิ่งที่มีชีวิตนะครับ หากอาหารที่อยู่นิ่งๆ เขาจะไม่กินนะครับ ก็จะเป็นสัตว์นักล่า สำหรับชุดนี้ก็ออกมาเยอะเหมือนกันครับ ตัวที่โตและแข็งแรงกว่าก็คือผู้ที่จะ อยู่รอดนะครับ ทำทุกอย่างที่ชอบ ชอบทุกอย่างที่ลงมือทำ ความสุข คือการอยู่กับปัจจุบัน และทำมันให้ดีที่สุด ทำในสิ่งที่เราชอบ และชอบในสิ่งที่เราลงมือทำ ชีวิตมันก็จะมีความสุข ปิดหูปิดตา ไม่ต้องไปทุกข์กับเรื่องภายนอก ปิดหูปิดตาจากข่าวสารบ้านเมืองเสียบ้าง มันมีทั้งข่าวดีและข่าวที่ปลุกปั่นสร้างความวุ่นวาย มีทั้งข่าวจริงและข่าวเท็จ ถ้าไม่รู้จักปิดหูปิดตาเสียบ้าง
ชมภาพ ภาพตอนกลางคืน
ก็จะตกเป็นเป้าหมาย ตกเป็นเครื่องมือของ ผู้ที่จะปลุกปั่น ทำให้เกิดความวุ่นวายในบ้านในเมือง เราก็มีหน้าที่ทำนุบำรุง สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้อยู่สืบต่อไป สังเกตดูนะครับว่าเขียดที่ผมเลี้ยงไว้จะแตกต่างกับเขียดที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับ เขียดที่เลี้ยงไว้จะอยู่แบบใกล้ชิดได้นะครับ จากคลิป ที่ผ่านๆมาเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าภาพที่ถ่ายมานะครับ จะมีความใกล้ชิด ซึ่งเขียดจะไม่มีอาการตกใจ ที่เลี้ยงมานี่ก็เข้าปีที่สองแล้วครับ มีความใกล้ชิด ซึ่งจะแตกต่างจากเขียดที่อยู่ตามธรรมชาติที่เราไปจับมา ที่เรามาล้อมตะข่ายแล้วมาจับเขียดตามธรรมชาติเอามาปล่อย อันนั้นจะเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ อันนี้เขาจะมีความคุ้นเคย เขียดนี้เขาจะมีความคุ้นเคย ก็จะไม่ตกใจ เขียดที่เราเลี้ยงนะครับ จะมีความคุ้นเคยนะครับ ระหว่างคนกับเขียด เขียดก็คุ้นกับเรา เราก็คุ้นกับเขียด เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ใกล้นะครับ เขาจะไม่ตกใจ เขาจะไม่กระโดดหนีไปไหนนะครับ ต่างจากเขียดที่ เอามาเลี้ยง ใหม่ๆ ที่เราล้อมตะข่ายไว้ เราไปจับเขียดตามท้องไร่ท้องนามา เพื่อที่เพื่อที่จะนำมาเลี้ยงนะครับ อันนั้นเขาจะไม่มีความคุ้นเคยกับมนุษย์นะครับ เขาจะไม่มีความคุ้นเคยกับ กับเรานะครับ เขาจะมีอาการ ธรรมชาติของเขียดเขาก็จะตกใจง่ายนะครับ นี่ก็อยู่อยู่แบบใกล้ชิดนะครับ ไม่มีอาการตกใจ เขียดที่นี่จะเป็นเขียดอารมณ์ดีนะครับ เขียดอารมณ์ดี ผ่อนคลายนะครับ จะไม่กลัว ไม่เหมือนเขียดที่อยู่ตามธรรมชาติ จะไม่กลัวคน ปัจจุบันนี้ก็เลี้ยงยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่าสถานที่เรามีจำกัดนะครับ สถานที่เราเลี้ยงมีจำกัดเลี้ยงภายในบ้าน สำหรับใครที่มีพื้นที่ มากๆก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่จะเลี้ยงกบเลี้ยงเขียด เลี้ยงแมงดา เลี้ยงปูเลี้ยงปลา นะครับ ก็เป็นโอกาสดี ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่มีพื้นที่เยอะๆนะครับ ก็ขอทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน คลิปสั้นบ้าง คลิปยาวบ้างนะครับ ก็อธิบาย เล็กๆน้อยๆ บางครั้งทำคลิปยาวๆจบในครั้งเดียว ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นผลดีนะครับ เพราะว่าบางคนดูคลิปไม่ถึงสามนาทีนะครับ ก็กดออกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปก็ไม่จำเป็นต้องมีความยาว คนจะดูความบันเทิงมากกว่านะครับ ถ้าเป็นเรื่องที่มีสาระเรื่องดีๆก็จะไม่ค่อยมีคนกดเข้าไปชมเท่าไหร่นะครับ ก็มีส่วนน้อยนะครับที่ สนใจในเรื่องการเกษตรการเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดนะครับ เลี้ยงแมง เลี้ยงแมงดาเลี้ยงปลา ก็มีส่วนน้อยนะครับ ที่สนใจในเรื่องการเกษตร เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอย เลี้ยงปูนานะครับ ถ้าเป็นคลิปลักษณะนี้ ไล่ยาวหนึ่งชั่วโมงนี่ก็ไม่มีใครมานั่งดูนะครับ ก็จะดู ไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำไป แต่ถ้าเป็นพวกข่าวบันเทิงพวกบันเทิงดาราบันเทิงนี่ รับรองได้นะครับว่าหนึ่งชั่วโมงก็นั่งดูจนจบนะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ ความจริง ความจริงก็คือเป็นสิ่ง ก็ต้องพูดความจริง สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วเกิดความสนใจที่จะเลี้ยงเขียดโม่นะครับ ก็ยินดีนะครับ เขียดนี้เป็น เขียดเป็นสัตว์ที่ตายง่ายนะครับ การเคลื่อนย้ายการ ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ทำค่อนข้างลำบาก ก็เป็นเรื่อง ที่น่าเสียดายนะครับสำหรับใครที่ต้องการเลี้ยงเขียดโม่และขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ก็ ต้อง อาศัยความชำนาญในการขนย้ายนะครับ เพราะว่า เขียด ตายง่าย ถ้าเป็นกบนี้สามารถข้ามจังหวัดได้นะครับ ส่งข้ามจังหวัดได้ ถ้าส่งคืนนี่ก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมีการโยนกล่องกัน ก็ต้องส่งด้วยตัวเองอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ